มาดูกันต่อครับตีครับแข้งขวา โอ้ยกรรมการนับครับ มาดูกันต่อครับตีครับแข้งขวา โอ้ยกรรมการนับครับ ดูต่อยกที่สี่ครับน้ำเงินนี่เร่งเข้ามาแล้วครับใช้พลังบทอย่างแน่นอนแล้วครับอย่างที่เพื่อนได้เห็นอย่างที่เพื่อนได้ทราบครับ นี่ครับเร่งซ้ายซ้ายมาขวาคืน โอ้โห ขึ้นขี่ลูกนี้โคตรหนักเลย หมายถึงว่าหนักตัวคนเลยครับ ให้ได้ฟังเสียงเฮให้ได้ฟังเสียงเชียร์ครับเมื่อกี้เป็นยังไงกันบ้างครับถูกใจหรือเปล่าครับชุดเข่าของสถานฟ้า พร้อมรบเองก็ใช้ความขยันความหนุ่มนี่แหละครับเข้าสู้เบียดหักลงมา เอาแล้วครับ สาดแข้งซ้ายไป พร้อมรบไม่ได้หนีไปไหนครับท้าสู้อยู่พร้อมสู้ทุกดอก สถานเดฟ้าเองก็รอดักจังหวะออกแข้งครับ ตีขวาไปตีขวาไป พร้อมรบโอ้ยแรงเยอะเหลือเกินครับพาไปใส่กับไปน้ำเลย แกไปใส่กับไปน้ำเลยครับตีครับตีขวาตีซ้าย ตีซ้ายคืนสถานฟ้าเขย่าเขย่าหาจังหวะไม่ได้ตีครับกรรมการจับแยกออกมาก่อน มาดูกันต่อครับตีครับแข้งขวา โอ้ยกรรมการนับครับ เอาแล้วครับจังหวะนี้ ถือว่าเป็นจังหวะนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้ครับ เอาแล้วครับได้นับแล้วเขาจะทำยังไงครับพี่แจ็คสถานฟ้า ทีมงานน้ำเงินบอกใช้ศอก โอ้ยเข้ามาเด้งตีเข่าครับตี โอ้โหเพื่อนๆมาไงครับดูเมื่อกี้มันอาจจะมันยังไม่โดนเท่าไหร่ก็จริงแต่ว่ามันก็ล้มลงไปนะก้นขี้ทังอะวางทีซะนะครับ อาจจะไม่มีที่พิงไม่มีฐานเท่าไหร่ครับก็เลยก้นขี้ทั่งลงไปที่มุมน้ำเงินนะครับ หลังจากนั้นกรรมการก็นับครับ ไม่ยอมครับไม่ยอมเข้ามาบวกแล้วงานหนักเลยครับ มาดูว่าสถานฟ้าจะป้องกันตัวยังไงและรุ่นน้องจะเข้าไปทำอะไรยังไงครับเหมือนกับทีมงานบอกจะสั่งให้ใช้ศอกหมดยก ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์ให้กับช่อง YouTube Sor phattanachai ด้วยครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมมาเวทีนะครับจะถ่ายไปฝากอีกเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ โอ้ย ถอดออกมา กังหันต้องลบอีกไม่โดนครับแล้วก็ตีตี ความเก๋านะครับต้องใช้ว่าเป็นลูกของความเก๋าด้วยครับจังหวะแบบนี้ ต่อยท้องต่อยหน้าแล้วก็อุ้มล่าง หมดยกไปแล้วนะครับ ดูกรรมการครับ
วงการบันเทิงของเรานะครับรู้เลยนะครับ เป็นภาพที่งดงามและก็ประทับใจทั้งในประเทศไทยแล้วก็ไปต่างประเทศด้วยนะ ไปส่งให้รุ่นพี่ครับ